สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ มีข่าวความคืบหน้านะครับ โพสต์เปี้ยงผมก็มาเว้าปั๊บเลยนะครับ ก่อนที่ สิออกเดินทางไปเป็นกำลังแรงใจ นะครับ กันอยู่ทางสามแยกพระประแดงเนาะ นะครับ นั่นก็คือ ผลงาน เพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ ที่พี่ จินตหรา พูนลาภครับ เป็นผลงาน featuring เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ชื่อเพลง ออกมาแล้ว กำหนดวันออกมาแล้วครับ เดือนกุมภาพันธ์นี่แหละครับ ที่ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ จะถึงแล้ว <coughs> จะถึงแล้วนั่นก็คือผลงานชื่อ ส่างบ่สมน้องฮัก จินตหรา ปะทะอุ๋งอิ๋ง 21 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ นะครับ รอชม รอชม นี่ ส่างบ่สมน้องฮัก โพสต์ขึ้นมาปุ๊บเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็ได้เห็นกันแล้วครับ คอมเมนต์อีหยังหลาย ไผคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ผลงานจะออกมาเป็นแนวใด ลักษณะใด เป็นกลอนลำบ่ หรือว่าเป็นเพลง มันจะเป็นเต้ยบ่ ช้าหรือว่าเร็ว ก็เป็น ผลงานอีกผลงานหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้อง FC ติดตามคือกันนะครับว่าจะเป็นแนวใดเนาะ เพราะว่า พี่จินตหรา พูนลาภเนี่ย ก็ถือว่าเป็นระดับครูบาอาจารย์เด้ ศิลปิน เบอร์ต้นๆของวงการ ลูกทุ่งหมอลำ นะครับ คร่ำหวอดมาตั้งแต่ สมัยใด สาวหัวลินวันนี้ต้องกินน้ำตา สมัย โอ้ย ดัง ระเบิดระเบ้อครับ แต่กี้ครับ ก็จวบจนอยู่เท่าอย่างนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ เป็นแบบอย่างให้สำหรับ รุ่นน้อง หลายๆคน นะครับ พ่อแม่พี่น้องหลายๆคน นะครับ มื้อนี้พี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ จะทำการแสดงเป็นวัน ปิดท้าย ปิดท้ายในรอบนี้ รอบนี้ 11 มื้อแล้วว่านะครับ ปิดท้ายสำหรับทัวร์กทมรอบนี้ แล้วกว่าสิได้พบเจอกันอีกพู้น 2-3 เดือน นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อปิดท้าย วันนี้เป็นวันปิดท้าย ผมก็อยากนอนคือกันนะผมก็ได้ อยู่ที่สามแดงพระ เอ้ย สามแดงพระประเขตพะนะ สามแยกนะครับ พระประแดงอาเขตนะครับ ลัดหลวง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ สถานที่หม่องหั้นนี่พี่น้อง ผมไปซุเทื่อเนี่ย ขี่เลยเข้าไป เลยประตูเข้าไปนึงจะมีทางเลี้ยวเข้าแล้วไปจอดรถด้านหลัง วนออกมาอันเป็นวันเวย์ครับ นะครับ ถ้าเพิ่นจัดเป็นงานเนี่ย คนสิหลายนะครับ ถ้าเพิ่นจัดเป็นงานตลาดนะ แล้วมื้อนี้วันอาทิตย์ คนสิหลาย หม่องจอดรถค่อนข้างสิหาหม่องจอดยาก ฉะนั้นกะให้ไปซิไวแน่ ยิ่งมื้อนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์จะเหงาได้ไง เอ้ย วันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์ แม่นวันอาทิตย์ติพี่น้อง คือวันอาทิตย์ไวแท้วะ วันอาทิตย์ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็สิจอดอีกหม่องหนึ่ง ก็คือจอดปั๊มน้ำมันแล้วย่างไป ไกลอยู่เด้ หรือก็จอดนำข้างถนนแต่ก็อันตรายนี่นะครับ นี่คือการเว้าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ บ่ได้ไปชี้แนะได้ว่าพี่น้องจอดหม่องนี้หม่องนี้นะครับ ไม่หั้นมันก็มีหม่องจอดอยู่ แต่ว่าสถานที่นี่กะ ถ้าแน่นนี่ก็อัดยัด คือรอบล่าสุดปีที่แล้วไปนี่ สุดๆ เอเล่อัดยัด คือหันหน้าไปทางโดม สิมีโดมอยู่ คนเต็มเทิงในโดม เทิงนอกโดมนะครับ ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ แล้วก็ผลงานเพลงกะสิมีบัดนี้ ของทางศิลปินสุสายใยครับบัดนี้ สุสายใยสิเป็นวันที่ 12 เด้ สาวส่ำใหญ่ใจแตก นี่คือสับมื้อออกมาแล้วนะครับ บอสโจสับมื้อออกมาแล้วนะครับ นอกนั้นนะครับ ยังไม่ได้สับวันออกมาว่าเป็นวันที่เท่าไหร่แน่ <coughs> แต่นี่เราสับมื้อออกมาแล้วครับ สาวส่ำใหญ่ใจแตกวันที่ 12 กุมภาครับ เตรียมฟ้อนอ้อมโลกครับ แล้วก็ผลงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นมาสเตอร์ เป็นมาสเตอร์เนี่ย กะถ่าสับมื้อคือกัน น้องฮักแพง ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ กะถ่าสับมื้อคือกันนะครับ แล้วก็เพลงของปันปันก็รอวันสับ รอสับวันเหมือนกันนะครับ สับวันเนี่ยหมายความว่ากำหนดวันที่จะปล่อยเหมือนกัน นะครับ กระถาเบิ้งกันครับพี่น้องครับ ผลงานเพลงผลงานเพลงแต่ว่าเราบอกสีเด้ คนที่เป็น master แล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้มาคับหรอกไม่ได้มา cover หรอกส่วนใหญ่ผู้ที่เคยออก master แล้วส่วนใหญ่นะผมต้องคำว่าส่วนใหญ่นะครับเพิ่นกสิ ถาเพลงแต่เป็นเพลง master ซะส่วนใหญ่ถ้าผู้ใดเคยออกเพลง master แล้วนะครับก็จะมีบ้างแหละส่วนน้อยที่คนที่เคยออก master แล้ว cover นะครับอันนั้นก็แล้วแต่กรณีไปเนาะนะครับส่วนใหญ่เขาเจ้าสิเฮ็ดแนวนั้นไผเคยมีเพลง master แล้วเขาเจ้าก็สิ ถาแต่เพลง master ส่วนใหญ่ สำหรับมื้อนี้บ่ได้ไปบ่ได้ครับพี่น้องครับก็มีบัตรลำเพิ่นออนไลน์นะครับทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมในราคาเดียวคือเก่าครับ129 บาทนะครับแถมมื้อนี้กับมีพี่แม่นมื้อนี้วันคือกันร่วมปิดท้าย ทัวร์กทมรอบนี้นะครับแล้วก็นันนันอนันต์นะครับ นันนันอนันต์ไมทองคำกสิมาคือกันร่วมปิดท้ายรอบนี้แล้วก็พบจอบพบพอกันมาอีกโดนเด้ อีกโดนอีกโดนผมก็เบิ่งอยู่นะครับสิมีมากอะเป็นมือสองมือแต่ว่ามันบ่ได้มาจังๆคือแบบเรียกว่าทัวร์กทมไงพอทัวร์กทมเนี่ย มันก็สิมีหลายมือ3 วัน 5 วัน 7 วันอย่างต่างๆมันบ่ล่ะเพื่อที่จะได้ FC ทางกทมได้นัดกันได้วางแผนหยุดวางแผนหยังแต่ว่านี่ครับเป็น มือปิดท้ายแล้วไปกันหลายๆครับ เว้ยครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ ไปกันนั่งสิออกไปคือกันรถติด ขึ้นสะพานพระราม2รถติดถ้าผู้ใดมาจากทางอื่นจากทางที่บ่ได้ผ่านมาทางกทมนะครับกับบ่ปานใดถ้าไปทางกทมติดอาญะวางแผนการเดินทางพี่น้องครับ